นี่ฮะ336 Next Generation นะฮะ ตัวนี้นี่32 320 330 ดี สุด อยู่หลักพันชั่วโมงฮะ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว นี่เรามาโรงโม่ฮะ เจอของหายากของแปลกแล้วฮะ รถตักล้อยางนะ DAEWOO รุ่นอะไรเอ่ยเดี๋ยวต้องดูข้างตัวถังฮะ เสียงนิ่มเหลือเกิน เมกา300 รุ่น 5 นะฮะ สนั่นหวั่นไหว สนั่นหวั่นไหว หินแลบฮะ หินใหญ่หินใหญ่ ไม่สันทัดเหมือนกันนะฮะเรื่องของรถตักรุ่นยี่ห้อนี้นะฮะไม่รู้เป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่นะฮะ DAEWOO รุ่น 5แต่ดูแล้วกำลังเหลือล้นฮะ เสียบเข้าไปเลยหินนะไม่มี ตื้อไม่มีโหลดอะไรเลย คิวตัวนะครับ โลโม่นี่มีของน่าสนใจสุดยอดครับผมดูบนนู้นบนนู้น336นะ336 Next Generation นะฮะ สุดติ่งสุดติ่งฮะสุดติ่งด้านล่างเป็น330D นะฮะ เรามาดูเราต่อฮะ โอ้ยลมดีเหลือเกิน สุดยอดเลยครับนั้นเห็นแล้วใจสั่นนะผมอยากขึ้นไปถ่ายแล้วเกิน เดี๋ยวต้องลองขออนุญาตดูครับ อย่างนี้เราขึ้นไปถ่ายไม่ได้นะฮะ อันตราย ต้องขออนุญาต 336 Next Gen เลยนะฮะ ปูน เดี๋ยวเราไปชั่งดูฮะ3 ครึ่งกับ4 ครึ่ง ต่อด้วยคันที่2ฮะ สวบเขาให้ ของหายากนี้ต้องจัดยาวๆครับผม เสียงนี่สนั่นเหลือเกิน นี่ไปตัวลูกไปตักตัวลูกแล้ว ดูท่อโคตรใหญ่ เติมละพอละ เดี๋ยวขอเติมข้างหลังเลยไปอยากจอดได้ละ ว้าว อย่างนี้พื้นกระบะเหลือไม่เท่าเก่าแล้ว เหลือไม่เท่าเก่าครับผม <laughs> เดี๋ยวขาดเหลือไงค่อยไปเติมที่ตาช่างครับ ก็ใส่ไปก่อนนะสี่ตักสี่ตัก แม่สี่ตักลูกสี่ตัก ขาดอยู่แล้วละครับเดี๋ยวไปเติมที่ตาช่างเอา แม่ด้านบนก็ อยากขึ้นไปหาเหลือเกิน 330D กับ 336 Next Generation นะฮะ อีกทีซูมดูอีกทีนะครับผมดู นี่ฮะ336 Next Generation นะฮะ ตัวนี้นี่32 320 330D สุดยอด กลับมาแล้วกลับมา โอเค นะซูมได้แต่กลับลำบากกลับยาก เต็มอุ้มครับพี่น้องเต็มอุ้มครับผม อีกหนึ่งตักฮะ สี่ ขาดเหลือก็ไปเพิ่มเติมที่ตาช่าง ไอ้ขาดเขามาเติมให้ครับแต่ถ้าเกิดเหลือเกินขึ้นมานี่โหต้องไปเทครับโอ้โหวุ่นวายเลย ก็รถพวกนี้ผมว่ารถตักพวกนี้คงไม่มีระบบ payload แน่นอนฮะ ถ้ามีระบบ payload ได้ช่วยเราได้เยอะเลยครับ น้ำหนักก็คลาดเคลื่อนเล็กน้อยอย่างเงี้ยนะ มุม โอเคครับผมเดี๋ยวไปตามที่ตาช่างต่อฮะ มุมใหม่มุมใหม่ฮะ <laughs> บนหัวเก๋งเลย ไม่ใช่ในหัวเก๋งนะบนหัวเก๋งเลย เดี๋ยวมาดูน้ำหนักกันเท่าไหร่ฮะ ได้46 ตัน 300นะเดี๋ยวต้องเติมนะครับ ค่อยๆหยอดค่อยๆหยอดไป อีก ฮะ โอเค2 ตันนะแค่นี้แหละครับเมื่อกี้หยดไปไม่กี่ก้อนนะ2 ตันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มหน้า2 ตันหลัง2 ตัน โอเค ด้านขวาติดรถแบคโฮนะฮะต้องถอย อ้นดูเท่าไหร่ อ้นเท่าไหร่ เช็คก่อนนี่มองไม่เห็นครับ เดินหน้าเดินหน้า มุมพิเศษฮะ <laughs> เข้าออกเข้าออกอยู่ครับผม นี่คันนี้นะสุดยอดอีกแล้วนะเจอของใหญ่อีกแล้ว MT 60นะ LC MG โหลงโม่นี้มีแต่ของใหญ่ฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวไงก็คลิปนี้ผมขอจบเพียงนี้ก่อนเลยนะฮะ มันอาจจะสั้นไปเดี๋ยวผมเพิ่มให้แล้วกันก็เดี๋ยวมีคลิป เจ้าตัวเล็กนะฮะ313 InCat เดี๋ยวผมต่อจากคลิปนี้เลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราลากันตรงนี้ฮะแล้วก็เดี๋ยวไปดูตัวเล็กขุดหินกันต่อ บอกว่าคลิปนี้ก็สนุกเหมือนกันฮะคลิปต่อไป ตัวเล็กงัดหิน โอเคครับขอบคุณมากครับผมอุ้ยลืมไปอย่าลืมฟังกันต่อเพิ่มเติมทาง Facebook ด้วยนะฮะเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยขอบคุณครับ